สวัสดีครับ วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะ ยำคอหมูย่างแล้วกัน ก่อนนอน นี่ ราดน้ำจิ้มแจ่วฉ่ำๆ นี่ กินเลยแล้วกัน ฉ่ำๆ ยำคอหมูย่างยั่วๆ มัน เค็ม เค็มแจ่วนิดๆ นัวผงปรุงรส ผงชูรส อร่อย ก่อนนอนไม่กินข้าวนะทุกคน กินหมูประมาณนี้แหละ กินคอหมูย่างพอ ทุกคนที่ลดน้ำหนักลองไปกินตามได้นะ ลองไปกินดูเผื่อมันเข้ากัน คือดรีมจะกินกับเยอะๆ แป้งนี่คือเป็นข้าวเนี่ย กับน้ำตาล พวกน้ำตาล พวกขนมหวานเนี่ย ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ กินพวกไก่ หมู เนื้อ กุ้ง หมึกเนี่ย กินเข้าไปเถอะ กินเข้าไปเยอะไม่เป็นไร มันไม่ใช่แป้งไง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะ ว่าจะผอมจะลดหรือเปล่าเนี่ย แต่ของดรีม คือถ้าไม่กินแป้งอ่ะ คือไม่อ้วน น้ำหนักไม่ขึ้น นี่ อย่างนี้ กินเข้าไป คอหมูย่าง น้ำจิ้มแจ่ว ราดเข้าไป กินเสร็จก็กินพวกโยเกิร์ตก่อนนอนที่มีจุลินทรีย์เยอะ ขับถ่ายดี ผอมได้ช่วยผอมได้ หรือก่อนนอนก็เป็นผลไม้ตามก็ไม่ได้นะ ผลไม้นี่เป็นพวก มะละกอสุกกับ โยเกิร์ต มันๆ ยั่วๆ หรือว่าใครมีสูตรลดน้ำหนักวิธีไหน คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้นะ หรือว่าแบ่งปันเพื่อนๆ คนอื่นจะได้เข้าไปอ่านดู หรือได้เข้าไปลองทำ ว่าลดจริงหรือเปล่า อย่างตอนกลางวันเนี่ย เห็นดีมกินเยอะๆแบบเนี้ย กลางวันดีมก็จะมีวินัยในการไปวิ่ง ออกกำลังกายทุกวัน เข้าฟิตเนสทุกวัน อาทิตย์หนึ่งจะวิ่งอยู่ประมาณ 4-5 วัน พักผ่อนสัก 3 วันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ เพราะเรากินเยอะไง พอเรากินเยอะเราก็ต้องไปเอาออกเยอะ ออกกำลังกายวิ่งเนี่ยประมาณวันละ2ชั่วโมง แค่นั้นแหละ ไม่อ้วนแน่นอน การขับระบบขับถ่ายนี่ก็สำคัญ มะละกอสุกก่อนนอนหรือไม่ก็โยเกิร์ตก่อนนอน เลือกที่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสอะไรนั่นแหละ มีเยอะแยะตามเซเว่นอ่ะ หลายยี่ห้อ ลองไปซื้อดูนี่มันยั่วๆ อร่อย น้ำจิ้มแจ่ว จะเรียกว่าคอหมูย่างราดน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ จะเรียกยำคอหมูย่างก็ได้ ช่วงนี้มันมา กินได้ทุกคนเน้นหมูเน้นเนื้อ เน้นไก่ ปลา กุ้งอะไรพวกเนี้ย แต่ งดแป้ง แป้งนี่กินน้อยๆก็ได้ไม่ต้องงดก็ได้กิน สักหน่อยนึงอ่ะ มันจะไปอ้วนอยู่ที่แป้งกับน้ำตาล แค่นั้นแหละ ลองกินดู ว่าจะ work หรือเปล่า แต่สำหรับดีมมัน work ไง วันหนึ่งแป้งดีมก็จะกินข้าวประมาณ กล่องละ10กล่องละถั่วละ15 บาทของเซเว่นอ่ะ15 บาทดิมกินประมาณ กล่องหนึ่งหรือบางวันก็กินครึ่งกล่องแค่นั้นแหละ เน้นหมูเน้นเนื้อผมเข้าใจบางคนอยากลดน้ำหนัก ต้องใช้วิธีไหนอะไรเงี้ย อันนี้ดีมลองแชร์วิธีของดีมดูนะ ลองเอาไปใช้ดู วิธีของดีมก็คือเน้นหมูเน้นเนื้อ คือเน้นเนื้อสัตว์ทุกประเภทอ่ะไก่ กุ้ง ปลาหมึกแล้วแต่กินไปเถอะ แต่ลดแป้งหน่อยแป้งกับน้ำตาลลดลงนิดๆต่อวัน จากที่เราเคยกิน ข้าว3 มื้อเลยเราอาจจะกินข้าวมื้อเดียวก็ได้อย่างเงี้ย เห็นผลจริง หรือถ้าอยากเห็นผลมากๆต้อง ควบคู่กับ ออกกำลังกายด้วยคือวิ่งก็พอวิ่งวันละ บางคนขี้เกียจก็ชั่วโมงครึ่งก็ได้อะ ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง อาทิตย์หนึ่งสัก4 วันก็พอ อีก3วันเราก็รีแลกซ์ไง พักผ่อน ให้ร่างกายเราพักผ่อนแล้วเราก็พักผ่อนด้วย ประมาณนี้ ที่สำคัญก่อนนอนก็สำคัญเหมือนกันพวกไฟเบอร์ หรือใครสะดวกที่จะซื้อไฟเบอร์มากินก่อนนอนก็ได้นะชงกินมันจะขับถ่ายช่วยระบบขับถ่ายดี จะผอมไม่ผอมขึ้นอยู่กับการขับถ่ายแล้วด้วย สำคัญ ผลไม้ก็มะละกอสุกแล้วกัน เนี่ย กินแบบ เนี่ย กินแบบนี้ก่อนนอน ข้าวดีไม่กินนะ ตบท้ายด้วยโยเกิร์ตสักถ้วยหนึ่ง เช้าๆมาขับถ่ายออก ไม่อ้วนน้ำหนักไม่ขึ้นด้วย เคยลดวิธีอื่นแล้วทรมาน เช่น นับแคลอรี่อย่างเงี้ยทรมานนะ ต้องบวกลบคูณหารดูนะทรมานนะ อันนี้กินได้หรือเปล่าวะ อันนี้กินได้หรือเปล่าวะ ให้แคลอรี่เยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ย คลิปนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย